ท่านจะได้พบกับสินค้าของเรานะฮะ
มาพี่เต้นหนูก็เต้นมาเองเต้นกันสองคนเนี่ยแหละ
เต้นมาได้ก็เรียกไปหมดเสือครับ เราไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ฝนตกครับบุรีรัมย์ฝนตก
คุณติ๊ก คุณมองอะไรพี่คะ
โอ้ครับสินค้าของเราครับ
คุณควรจะมาเข้าวงด้วยไม่ใช่มองเฉยๆนะคะคุณติ๊กคะ
เซลล์เอามาเซลล์
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ มาซ้ายหน่อยค่ะ
หน่อยเหรอพี่ มันควรจะใช้คำว่าหน่อยเหรอ9 นาที
ฝนตกน้ำตอนนี้ลอยครับลอย
ตากกางเกงอยู่ ตากตัวแห้งอยู่นะ
นี่
พี่วันมาแต่เช้าเลยโอ้ยวันนี้
ชื่นหมดแล้วดีกว่า นี่ ตัวบวมหมดแล้ว
ตัวบวมหมดแล้วนะคะตากฝนจนตัวบวมเลยนะอ้าวใครฝนตกบ้างคุณลูกค้าใครฝนตกบ้างคะ
ตากฝน บุรีรัมย์ฝนตกครับบุรีรัมย์ฝนตก
บุรีรัมย์ฝนตกแรงได้ข่าวมาว่าเขาสวดขอฝน
ฝนตก ตกแล้วตกแล้วบุรีรัมย์ตกน้ำท่วมด้วยนะนี่ตัวเมืองน้ำท่วม
ได้เลยขนลุกเลย ฟ้ามืดฟ้ามัวดินมานะเราจะไม่แรงแล้วค่ะเย้ คุยอะไรกันเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องที่จะขายไปเนี่ย
ขายครับขายของครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูพี่เหน่งเต้นนะคะเพลงไม่มีก็เต้นได้แล้วพี่เหน่งนะ
มา เพลงไม่ค่อยมันต้องมาลำซิ่งนะต้องถอด
เดี๋ยวหาเพลงก่อน
ครับผม นะฮะ
คุณลูกค้าวันนี้อยู่กับแผนกเครื่องครัวเหมือนเดิมแผนกเครื่องครัวเหมือนเดิมวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ มาตามคำเรียกร้อง
ใคร ที่ชมเรามาเรื่อยๆจะรู้ว่ากล่องถนอมอาหารราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอน วันนี้ทำได้ทุกอย่างเนาะคุณเหน่งพี่ชลิตาบอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ชลิตาวันนี้กล่องน้องลดราคาคุณพี่กล่องน้องลดราคา
สนใจไหมครับ
สนใจไหมคุณลูกค้ากล่องถนอมอาหารก็คือเขาจะเก็บความสดของอาหารได้นานกว่ากล่องทั่วไปเนาะพี่
ใช่ครับ
ได้นานกว่ากล่องทั่วไปเพราะว่า เขาเรียกว่ากล่องอะไรนะพี่กล่องถนอมอาหารเรียกว่ากล่อง พ็อปล็อกหนูก็เรียกไม่ถูกนะเนี่ย นี่
ปลดล็อกปลดล็อก
เราขายเป็นเซตนะคุณลูกค้าเราขายเป็นเซตแล้วที่สำคัญขออนุญาตเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าของมีแค่นี้ที่เห็นนี่เลยค่ะ
ใช่ครับ
อย่างละเท่านี้ค่ะ
<laughs> อย่างละเท่านี้
ไม่ทราบปริมาณนะคะแต่ว่ามีแค่นี้ค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลมีจัดส่งค่ะอยู่ใกล้อยู่ไกลมีจัดส่งใค
ไกลขนาดไหน อยู่ภาคใต้ก็ส่งครับ
รที่ตู้เย็นที่บ้านนะจ๊ะมีปัญหาถนอมอาหารไม่ได้
มันมีกลิ่นไง
มีกลิ่นด้วย มีกลิ่นถ้าเกิดว่าเราไปใส่แบบไม่มิดชิดเนาะตู้เย็นก็จะเป็นกลิ่นแล้วเวลาทุกกลิ่นมารวมกัน
ใส่เนื้อใส่อะไรไง มันก็จะฉุนเลย
มันจะ แย่มากค่ะมันจะแย่มากค่ะน้องบอกแค่นี้เลย
มันก็จะฉุนนะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ฉุนหรอกมันหนักกว่าคำว่าฉุนอีกกลิ่นมันไม่โอเคอ่ะเปิดไปแล้วไม่หิวอะไรเลยอ่ะกลิ่นแบบตึ้นเข้ามาขึ้นตันขึ้นจมูกมาเลยนะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ คือ อ่ะ
ปัญหานี้ กล่อง
ซุปเปอร์ล็อก
ถนอมอาหารช่วยได้จ้านี่
คือมันจะเก็บความสดของอาหาร
เก็บความสดได้แล้วก็กันกลิ่นอาหารออกมาด้วยเก็บหมูเก็บเนื้อเก็บไก่เก็บปลา
อืม ต้องต้อง
ได้หมดแล้วให้ความสดด้วยไม่ต้องฟรีซก็ช่วยได้กล่องพี่เต็มบ้านแล้วพี่ชลิตาบอก
ความสดความสด
<laughs> กล่องเต็มบ้านแล้วใช่ไหมคุณพี่โอ้ยนะ
โอ้ ยกระเป๋าของเราดีนะคะมีคุณภาพค่ะ
นี่พี่ชลิตาบอกเต็มบ้านละเต็มบ้านละ
ดู เอาไปสักหน่อยก็ได้
เอาไปสักหน่อยงั้นเอาใบเดียวพอพี่เต็มบ้านละ
นี่นะฮะเห็นไหมครับอันนี้เล็กสุดนะ
เล็กสุดนะ
ใส่น้ำพริกไง
นี่เดี๋ยวน้องขออ่านหน่อย
เนาะ คุณสมบัติมีนะนี่ฝาเขาแบบซุปเปอร์ล็อกนะครับ เขามีมาตรฐานมีมอกนี่ครับ
มีมอกด้วยคุณลูกค้านี่ตัวซีนี่คุณลูกค้าเห็นตัวซีนี้ไหมคะสีน้ำเงินทำมาจากยางซิลิโคนนะคะคุณลูกค้าทำมาจากยางซิลิโคนที่ปลอดภัยกับอาหารนี่
มีมอกนะฮะนี่มอก
แล้วก็ที่สำคัญตัวกล่องและฝาเนี่ยมีความคงทนไม่แตกหักง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะภาชนะนี้นะคุณลูกค้าสามารถใช้กับไมโครเวฟได้ด้วยนี่ แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เห็นไหมฝาเขา
เวฟได้ถนอมอาหารได้คุณลูกค้าแบบนี้เลย
เอาฝาออกเลยไม่ใช่เหรอ
เอาฝาออกทำไม
ต้องเราเว็บต้องเอาฝาออก
ใช่ใช่ใช่เปิดมุมออกแล้วก็เวฟได้
อือฮึอือฮึ
ถ้าคุณลูกค้าจะนำเข้าไปเวฟต้องเปิดมุมฝาออกเพื่อให้ไม่เกิดแรงดันเนาะพี่อ่ะ
ถูกต้อง แรงดัน ของมาตรฐานฮะดูได้
เดี๋ยวมาฟังราคากันนะคุณลูกค้าย้ำว่าของก็มีแค่นี้แหละค่ะหมดก็คือหมดเลยและที่สำคัญเป็นเซ็ตสวยๆให้ด้วยนะเอามาดูเซ็ตแรกพี่เน่ง
นี่ นะครับ หมดไหมครับ นี่ อันนี้เล็กเล็กสุดใช่ไหม
เล็กสดอันนี้ถามว่าเก็บอะไรเหรอไซส์นี้เราเก็บอะไรกันพี่
ครับ โอ้ได้เลย มัน
อะไรจะเล็กขนาดนี้พี่
แก้วบอง
แจ่วบอง
อ่า
แจ่วบองหรือว่าจะเป็นผักผลไม้ที่คุณลูกค้าหั่นไว้หั่นเต๋าไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมกระเทียมเนาะพี่หั่นเต๋าแล้วแบบอยากถนอมให้เก็บไว้นานๆไซส์นี้ค่ะไซส์นี้
อ่า พริกอะไร กลิ่นมันจะ รักษา
แจ่วบองของพี่เหน่งก็ได้รักษาความสดให้อาหารกลิ่นยังอยู่
ความสดความกลิ่น ยังอยู่
รักษาความแบบ เขาเรียกอะไรคะพี่ คุณค่าทางอาหาร
คุณค่าอาหาร
ถนอมคุณค่าทางอาหารคุณลูกค้าแดดส่องอีกแล้วพี่เหน่งทำไมพี่ไม่ใส่หมวกเนี่ย
อ่าฮะ
พี่จะให้ลูกค้าหนูระคายตาไปถึงไหน
ฝน ฝนเริ่มจะตกแล้วนะ ว่าแล้วแดดส่อง
ลูกค้าก็แสบตาสิ
เซล
นะ
ธรรมดาละสิ
ฝนตกก็แดดส่องนะที่ทวีกิจเนี่ยไม่รู้ยังไง
เพราะ ฝน ฟ้าหลังฝนไง
ฟ้าหลังฝนนะ
นี่ฟ้าหลังฝนนะฮะ
พี่ชนะบอกเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
พูดจนเศร้าเลย
พูดจนเศร้าเลยนะ นะจ๊ะ
นี่นี่นี่
อ่ะไซส์ถัดมาคุณลูกค้าไม่มีขนาดบอกไหมพี่ไม่มีเนาะเล็ก
เป็นกลางอันนี้เล็กอันนี้ เล็ก
อ่ะไซส์ถัดมานะคะ คุณลูกค้าอันนี้เป็นขนาดกลางก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแบบนี้เลยจ้ะนี่ แบบนี้
เขาเรียกเซตนะ
เป็นเซตพี่หนึ่งเอาอันเล็กมาใส่ในนี้ให้หนูหน่อยลูกค้าจะได้เห็นว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่ใส่อย่างเงี้ยนี่ใส่ให้ดูนี่ ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลย
นี่แบบนี้คุณลูกค้านี่ เล็กกลางแล้วก็ใหญ่อ่ะพี่เหน่งเปิดให้หนูหน่อยวะ เล็กกลางใหญ่แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่วันนี้ไม่ทำกับข้าวหรอสรุปพี่
ไม่ทำมันนี้
วันนี้ทำไมไม่ทำกับข้าว
ฝนตกออกไปหากบหาเขียดก่อนนะ ได้กบมาหลายตัว
วันนี้ไม่มีเมนูนะพี่เหน่งไม่ทำไม่โชว์ไม่บอกเคล็ดลับไม่อะไรเลย
ไม่มี
ไม่มี
ฝนตกไปหากบหาเขียดอยู่
หนึ่งเซตกี่ชิ้นคะเย้คุณสุพรรษา
หนึ่งเซตก็มี3ชิ้นครับ
น้องบอกเลยว่า คุณพี่
นี่ครับ
ถูกคิดถูกแล้วที่สนใจสินค้าน้องวันนี้
นี่ครับ เราแพ็คอย่างดี
หนึ่งเซตมี3ชิ้น
ถูกครับ
เป็นแบบ gift set อย่างนี้เลย ซื้อเป็นของขวัญก็ได้
ครับผม
ซื้อเป็นของขวัญก็ได้คุณลูกค้าหนึ่งเซตมีให้3ชิ้นแบบนี้เลย
ครับผมนี่คือรุ่นนี้นะ
หนึ่งเซตอันนี้เป็นมีหลายเซตนะชมไปก่อน อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีน้ำเงินยี่ห้อป๊อปล็อกมาตรฐานมอกนะคุณลูกค้าไม่ใช่สินค้าแบบ
มีมอก ไม่โนเนมนะไม่ใช่โนเน
low class no name ไม่ใช่นะจ๊ะ
ม กล่องก็มีนอก
มอกรับประกันนี่คุณลูกค้าเดี๋ยวให้น้องแจ้งไซส์ให้นี่มีให้3อันเนาะนี่ มีไซส์8ออนซ์คุณลูกค้านี่นะคะ ชิ้นที่1นะคะไซส์เล็กจะอยู่ที่8ออนซ์ชิ้นที่2จะอยู่ที่15ออนซ์คุณลูกค้าแล้วก็ชิ้นที่3จะอยู่ที่30ออนซ์นี่แบบนี้เลยจ้ะอ่ะ1เซตมีให้3ชิ้น1เซตมีให้3ชิ้นคุณลูกค้า
ถูกต้องครับ
ราคาเท่าไหร่คะพี่เหน่งจากปกติ คุณลูกค้า3เซตนี้ราคาปกติ
149 บาท
เราขายอยู่ที่149 คุณลูกค้าพี่เหน่งคิดให้มาตกกล่องเท่าไหร่
9 ถูกต้อง
ตกกล่องละเท่าไหร่ดีนะ1เซต149 บาท
รุ่นนี้นะ149
เอาเครื่องคิดเลข ไม่มีเครื่องคิดเลข พี่เหน่งมีไหม
มันจะโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ไป149 บาท ราคาปกติ100กี่บาทจะได้รีบโอนพอดีเมื่อวานสั่งของจะได้ส่งพร้อมกัน <laughs> ลีลา
อ่ะ
เกินเนาะพวกหนูเนี่ยอ่ะคุณลูกค้า 109 บาทคุณพี่109
149เท่าไหร่ละ
บาทโอนเลยจ้า <laughs> รับไปคุณลูกค้ารับไปน้องบอกแล้วประโยชน์เขาคุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งช่วยถนอมอาหารให้วิตามินที่อยู่ในผักและผลไม้หรือว่าจะเป็นเนื้อโปรตีนทุกสิ่งอย่างคุณค่าไม่สูญหายไปด้วยกล่องตัวนี้เลยคุณลูกค้าด้วยกล่องตัวนี้เลยและที่สำคัญวันนี้149
ถูกต้องครับ คุ้มนะคุ้ม
บาท3กล่องวันนี้เหลือ109 บาทพี่เน่งเฉลี่ยต่อชิ้นให้หน่อยวันนี้3กล่องคุณลูกค้ารับไป109 บาทใครจะรับ น้องดูจากสถานการณ์หน้าร้านน้องมีให้อยู่30เซต30เซตนี้ขายทั้งไลฟ์สดขายทั้งช้อปปิ้ง Lazada ขายทั้งหน้าร้านนะจ๊ะขายทุกช่องทางเลยคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้จริงๆน้องแนะนำให้รีบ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 149 บาทวันนี้เหลือ109 บาทไหนๆก็ติดตามไลฟ์สดน้องแล้วน้องรับประกันตัวนี้น้องลดให้จริงๆนะจ๊ะ
โอ๊ย หารไม่ถูก
รอหลวงนี่109หาร3หรือเท่าไหร่หาร3พี่หาร3
ตก
โอเคค่ะรับไหมคุณพี่ถ้ารับคุณพี่พิมพ์ใครจะรับบ้าง
นี่เหรอ ตกชิ้นละสี่นี่เหรอ หารผิดหารถูก
109ค่ะ
เออ ไม่ใช่หารผิด
36 บาท
ตกชิ้นละ 36
ตกชิ้นละ 36 บาทตกชิ้นละ36อ่ะน้องจะปล่อยเซตแรกให้ F แล้วจ้ะย้ำว่าน้องจะไลฟ์แค่วันนี้วันเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าอยากให้น้องดูแลผ่านช่องทางไลฟ์สดให้ F เลยแต่จบวิดีโอนี้ หนูมองว่าประมาณ30เซตเนาะประมาณ30เซตคุณลูกค้าจบวิดีโอนี้ถ้าของเหลือก็ยังทักมาได้นะคะถ้าของเหลือยังทักมาได้ใครจะรับตัวนี้นะคุณลูกค้ามี3เซตแบบนี้นะคะในรูปเขาโชว์4ลูกค้าจะเข้าใจผิดไหมเนี่ย
คุ้มอ่ะ
มี3เซตจะย้ำ3เซตจาก
ระดับเลย 1 2
149เหลือ 109 บาทใครจะรับพิมพ์มาว่า F 109 บาท F 109 บาทสำหรับกล่องเซตนี้มีแค่30เซตคุณลูกค้าหมดแล้วก็พลาดเลยนะจ๊ะหมดแล้วก็พลาดเลยพลาดเลยค่ะอ่ะไปต่อพี่
นี่ดูก่อนนะครับ
เมื่อกี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วแต่คุณลูกค้าจะใช้งานนะคะอันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณลูกค้า เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเซตนี้ก็ยังมีให้3ชิ้นเหมือนเดิมค่ะเซตนี้ก็ยังมีให้3ชิ้นเหมือนเดิมคุณลูกค้าไซส์ตามนี้เลยนะคะ เซตแรกกล่องแรกชิ้นเล็กจะอยู่ที่12ออนค่ะไม่ต้องแกะก็ได้มั้งพี่ไม่ต้องแกะ
ดูได้ ดูจะดูไงเพื่อลูกค้าจะดู
ฮะ เอาแกะ โอเคคุณสุพรรษานะ
เนี่ย
คุณสุพรรษารับเพิ่มไหมเนาะ อาย้ำว่า109 บาทอ่ะมาดูเซตนี้คุณลูกค้า1อันนี้ราคาไซส์อยู่ที่12ออนนะคะ12ออนจ้ะมาต่อพี่หนึ่ง อันนี้จะอยู่ที่25ออนจ้ะ นี่25ออน แล้วก็
คุ้มนะคุ้มสามชิ้น
45ออนก็ยังเป็นเซต3ชิ้นอยู่แต่ว่าจะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ถนอมอาหาร
สี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณลูกค้า
มีมอก
อันนี้ปกติเท่าไหร่พี่หนึ่ง
ถูกต้อง มีมอกได้มาตร
มีมอกเดี๋ยวให้ลูกค้าดูจะได้สบายใจนี่มอกแน่นหนาเหมือนกันทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปทรงเนาะพี่เปลี่ยนสีด้วยเมื่อกี้จะเป็นเซตน้ำเงินอันนี้จะเป็นสีส้มคุณลูกค้าอ่ะน้องบอกเลยวันนี้ลดให้จริงๆ3ชิ้นนี้พี่เหน่งขายเท่าไหร่
มีมอก สีส้ม ปกติ 129 บาทนะครับ
ปกติ 129 บาท3ชิ้นนี้นะปกติเราขาย129 บาทวันนี้
ร้อย ถูกลด
129เหลือ 95ใช่ไหมพี่ ลดลงไปกี่บาทพี่129เหลือ95ไม่ถึง100คุณลูกค้า3ชิ้นนี้วันนี้ไม่ถึง195 บาทคุณลูกค้า95 บาทเซตนี้ก็มีประมาณอยู่ที่
95 หารเท่าไหร่
confirm ไว้ 30 ชิ้นเหมือนกันฮะ
หาร3
ใช่ไม่ใช่ลบสิ195ใช่ไหมปกติ100เท่าไหร่พี่เอ็ม
129 129
129ลบ95 129ลบ95นั่นแหละลบ129 129เท่าไหร่129ลบ95 34 บาทวันนี้ลดให้อีก34 บาทคุณลูกค้า129เหลือ95 บาทใครจะรับเซตนี้คุณลูกค้าชมย้อนหลังน้องมีของย้ำว่ามีแค่30 ชิ้นค่ะของมีแค่30
ครับผ
ชิ้นใครสนใจจริงๆพิมพ์มาว่า
ม เกิน
F95 ค่ะแคปหน้าจอมาด้วยนะคะ
ตัวไหนทำไมตัวไหน
F95 ค่ะนี่ลดแล้วลดแล้ว 129 เหลือ95ไปต่อพี่เน่ง
ผมว่าครับ คุ้มครับคุ้ม
ต่อมาเป็น
นี่เอา ให้เลย
อันนี้เขาเรียกว่า
เปิดดูได้
สวัสดีคุณสุภาวรรณนะคะสวัสดีค่ะขณะนี้กำลังนำเสนอในส่วนของกล่อง
ซิปเปอร์ล็อก ซิปเปอร์ล็อก
ถนอมอาหารเนาะพี่กล่อง triple lock
ซิปเปอร์ล็อกซิปเปอร์ล็อก
นี่ มาดูอันนี้ แบบนี้เลยคุณลูกค้า ค่าส่งเท่าไหร่คะค่าส่งคิดค่าขนส่งตามจริงกับบริษัทเอกชนกล่อง triple lock อันนี้ค่าส่งไม่ถึง40 บาทคุณลูกค้าไม่ถึง 40-50 บาทประมาณนี้นะจ๊ะเรามีขนส่งกับแฟคเคอรี่เอ็กเพรสนะคะน้ำหนักไม่แพ้น้ำหนักไม่เยอะเพราะฉะนั้น คิดค่าขนส่งตามจริงเลยคุณลูกค้านะจ๊ะหรือคุณลูกค้าที่อยู่ใกล้ทวีกิจสาขาไหนนะจ๊ะอยู่ใกล้ทวีกิจสาขาไหนอันนี้จัดส่งให้ฟรีไปเลยเดี๋ยวส่งไปกับสาขาแล้วลูกค้าไปรับที่สาขาค่ะ ประมาณนี้นะคะสนใจเซตไหนคุณลูกค้าทักมาเราขายไป2เซตแล้วนะเซตสีน้ำเงิน109 บาทเซตสีส้ม95 บาทมาต่อค่ะคุณลูกค้า
โตครับผม
พี่เน่งช่วยหนูหน่อยอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นกล่องใส่ไข่ใครมีปัญหาว่าเอาไข่ไปใส่ตู้เย็นแล้ว
ไข่อะไร
มันเน่านะพี่มันเน่านะ
เน่า
ได้กี่เดือนนะพี่
ไม่เสีย ไม่เกิน1
ประมาณ
เดือนนะ
ไม่เกิน1 เดือนนะคุณลูกค้าไข่เราจะเน่าเลยนะ แต่ว่าแล้วที่สำคัญไข่เป็นอาหารที่ทุกบ้านต้องมีเนาะพี่ไม่ขาดเลย
ซื้อแพง ไม่มี
คุณลูกค้าที่อยากจะถนอมไข่
ไม่มี ครับ
อาหารที่แบบสุดยอดแห่งคุณประโยชน์
อัน อัน นี้ติดตัวตลอดครับไข่
แต่ตัวไข่ <laughs> โอ้ยพี่เน่งหรือมั่วแล้ว
ไปไหน ไปไหนก็พกไปด้วย
กล่องนี้จะใส่ไข่ได้10 ใบ
2 4 6 7 8 9 10
คือ ตู้เย็นบางบ้านอ่ะเขาจะมีช่องค่อนข้างจะจำกัด ถ้าเราเอาไข่ใส่ในเนี้ย เราสามารถ turn ได้หลาย ๆ ชั้น คือเอาไปตั้งกันพี่เน่งเอามาโชว์หน่อย
ถูกต้อง
แบบเรามาตั้งกัน คือเอาไข่ใส่ไปในนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วใส่ช่อง
แต่เพราะว่าเวลาเราซื้อไข่อ่ะ
จัดระเบียบความเรียบร้อยไง
เราซื้อไข่อ่ะ อย่างน้อยๆ คนส่วนใหญ่จะซื้อไข่ทีละแผง ซึ่งนั่นก็คือ 30 ใบ
ครับผม
แล้วก็จะมีปัญหาว่าตู้เย็นไม่พอเก็บ
ไม่มีที่เก็บ
ตู้เย็นไม่มีที่เก็บต่อกล่องนี้ก็เลยตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าเลย
ซ้อน
สมมุติว่าคุณลูกค้าซื้อไข่ทีละ3แผงก็อาจจะ F ไปสัก2กล่องถึง3กล่อง แล้วก็ไป turn ไว้อย่างนี้ไม่มีแตก เวลาใช้งานก็ใช้ง่ายเพราะเขาแยกล็อกไข่ยกล็อกมันอยู่แล้ว
ล็อก
แล้วที่สำคัญ คงคุณค่าของไข่ให้ครบถ้วนอยู่เหมือนเดิมด้วยให้วิตามินในไข่เนี่ย
รสชาติรสชาติรสชาติ
รสชาติด้วยวิตามินสารอาหารในไข่เนี่ยยังคงครบถ้วนอยู่นะคุณลูกค้า
แน่น ใช่ครับผม
นี่เลยนี่เลย
สุดยอด
ใครที่เน้นเรื่องของคุณค่าสารอาหารต้องรับไปกล่องใบนี้
ดู
นี่เลยคุณลูกค้า
หูก็
น้องให้ดูเลยนะนี่
ทนนะหู
ถนอมไข่ให้สดได้นานขึ้น แล้วก็เพิ่มสารป้องกันแบคทีเรียให้ไข่ด้วย เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยบาง ถ้าเกิดว่าตู้เย็นเรามีเชื้อแบคทีเรียอะไรอยู่
ใช่ครับผม
สามารถทะลุเข้าไปในไข่ได้นะคะ
นี่องศามันนะเห็นองศาไหมองศา
อะไรนะพี่ องศาแปลว่าอะไร
นี่
อะไรของพี่ ฮะ
ไม่รู้
อ่ะย้ำว่า1กล่องเก็บไข่ได้10ใบจ้ะ1กล่องเก็บไข่ได้10ใบคุณลูกค้า ย้ำว่าช่วยถนอมไข่ให้สดได้นานขึ้น
นานสุดนะ
เพราะว่าไข่กว่าจะออกมาจากฟาร์มใช่ไหมพี่ กว่ามาจะถึงเราอย่างน้อยๆก็กี่วันละ3วันกว่าจะไปถึงร้านค้าอีกนะ
3 4
แล้วกว่าเราจะทานอีกซื้อมาเก็บอีก เพราะฉะนั้นมีผลนะคะ
1 เดือนพอดีเน่าเลย
คุณค่าสารอาหารในไข่จืดจางไปแน่นอน
ของอาหา ร
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าต้องรับกล่องนี้ไป
ใช่ครับ
ต้องรับกล่องนี้ไปถึงจะได้ประโยชน์จากไข่มากที่สุดนะคะ
ต้องแล้วครับ ครับผมใช่แล้ว
เอ้าไม่เห็นหัวคนเลย
ไม่เห็นหัวคนเลย แล้วเห็นอะไรพี่
ตายหาแล้วเห็นแต่หน้าผาก
โอ้
ตายแล้วล้นจอ
<laughs> อ่ะอันนี้เท่าไหร่พี่เน่ง ย้ำว่าใส่ได้10ใบ
85 บาท
ฮะ
แล้วลดแล้วนะ
เท่าไหร่นะ
85
ปกติเท่าไหร่พี่
ปกติ110 บาท
ปกติกล่องใบนี้110 บาทนะคุณลูกค้ากล่องเก็บไข่แข็งแรงนะน้องบอกเลยแข็งแรงคุณลูกค้าเรื่องความแข็งแรงน้องรับประกันนะคะ และที่สำคัญแอนตี้แบคทีเรียไม่ให้ลงไปในไข่ด้วย ถ้าเกิดว่าตู้เย็นเราแบบใส่ของหลายอย่างแล้วมีกลิ่นแน่นอน มีสารแบคทีเรียอยู่ในนั้นแน่นอนอ่ะคุณลูกค้าจาก109 บาทวันนี้เหลือ85 บาทจ้ะเหลือ85 บาท ใครจะรับคุณลูกค้า ใครจะรับกล่องใส่ไข่อันนี้นะคะ พิมพ์มาว่า F85 สวัสดีค่ะพี่เน่ง FC มาแล้วนี่ FC พี่เน่งน่ารักมาก มาถึงก็แชร์ให้เลยอ่ะ85
ขอบคุณครับ
บาทคุณลูกค้า ตัวนี้ก็เหลือประมาณมีทุกอย่างเลยมีอยู่ 30 ชิ้น เหลือมีอยู่ 30 ชิ้นคุณลูกค้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลย
FC
อ่ะใคร
นี่ถนอมผักถนอมอาหารนะจบแล้วตอนนั้นจบแล้วนะ
จบนะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นอันสุดท้ายหรือยังอันมีอันใหญ่ด้วยใช่ไหมอ๋ออ่ะต่อมาคุณลูกค้าอันนี้เป็นแบบไซส์
ตัวไหนครับ
ไซส์แบบว่าใหญ่ขึ้นมาอีกอันนี้ใส่อะไรดีอ่ะพี่
ผักไงเนื้อใส่เนื้อใส่อะไร
ใส่ผักเหรอ ใส่ผักใส่เนื้อได้นี่คุณลูกค้า
เนี่ยถนอมเนื้อถนอมอะไรผัก
นี่ อันนี้ตัวอย่างคือเขาจะเป็นทรงยาวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเก็บผักที่ยาวไม่ใช่ว่าจะเป็นต้นหอมเนาะ
อืม อะไรก็ได้เป็นเนื้อ
ต้นหอมอะไรก็ได้เนื้อก็ได้คุณลูกค้า
เพราะว่ามันมีตะแกรงไงเนี่ยตะแกรง
มีตะแกรงให้คือเวลาที่เปียกเนี่ยก็คือน้ำเขาจะลงไปข้างล่างแยกการระเหยออก
อืม ความชื้นไง
แยกความชื้นออกผักเราก็จะสด
นี่
นี่
ก็ได้เนี่ยแบบนี้
พี่เหน่งโชว์หน่อย นี่
นี่
แบบนี้เลย
มานะครับนะครับผม
มีตะแกรงแยกให้ก็คือให้น้ำระเหยลงไปข้างล่างน้ำก็จะอยู่ข้างล่าง
มันเป็นตะแกรง อือฮึ
นะจ๊ะแบบนี้เลย
นะจ๊ะนะจ๊ะ
คุณลูกค้าและที่สำคัญเก็บกลิ่นอาหารด้วยถ้าเราใส่เนื้อเนาะพี่ทำให้ตู้เย็นของเราไม่มีกลิ่นเนาะ
พวก อันนี้เขาทดสอบแล้วนะว่าใส่น้ำแล้วน้ำไม่รั่วซึมนะเนี่ย
ทดสอบแล้วใช่ไหมน้ำไม่รั่วซึมออกตามนี้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสูญญากาศเนาะพี่เนาะใช่ไหม
อ่า อือฮึ ถูกต้อง ทดสอบแล้ว
นี่ก็ใส่ได้หลากหลายนะคุณลูกค้าใส่ได้หลากหลายย้ำว่าช่วยเพิ่มความสดให้กับผักแล้วก็ผลไม้ในตู้เย็นนะคะ
คือน้ำไม่รั่วซึมนะ อืมหลากหลาย เป็นตะแกรงด้วยนะครับ ครับผม
วันนี้มากับราคาสุดพิเศษใครอยากเอฟอันนี้ไปใส่ไข่นะ มันจะแตกนะพี่นะเพราะไม่ล็อก ใช่ไหม อ่ะ
ปกติ
อันนี้พี่เหน่งราคาปกติเท่าไหร่คะ
99
99 บาทวันนี้ลดให้อีกคุณลูกค้า99 บาทวันนี้คุณลูกค้าราคาตรงหน้าเลยจ้ะ
รถแล้วนะ รถ
99 บาทเหลือ69 บาท
ถูกต้อง
เข้าไมโครเวฟได้ค่ะคุณพี่เข้าไมโครเวฟได้ค่ะคุณพี่แต่ว่าเวลาเราไม่เข้าไมโครเวฟเราต้องเปิดล็อกใช่ต้องเปิดแบบนี้
ต้องเปิด อ่า
เพราะฉะนั้นรับประกันเลยคุณลูกค้าก็คือใช้งานได้หลากหลายนะ
จ้า
เข้าไมโครเวฟได้รับประกันเข้าไมโครเวฟได้ตอบคุณพาราทิพย์นะคะแต่ว่าก่อนทุกอย่างแหละพี่ก่อนเราจะเวฟเราต้องเปิดไอ้นี่
ต้องเปิด อากาศไง
ทุกอย่างให้แบบมันจะปุ๊บ
ไม่งั้นจะดัน มันจะมีแรงดันไง
มันจะมีแรงดันนะก็คือ
อ๋อ
แค่ให้คุณลูกค้าเปิดล็อกออกแต่ปิดได้แต่ว่าให้เปิดออก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเป็นคำเตือนคำอะไรของหรือเปล่า
กล่องสูญญากาศป้องกันและยับยั้งแบคทีเรียถนอมอาหารให้นานมากขึ้นกว่าเท่าตัวนี่คุณลูกค้า
อืม ถูกต้องนี่ของเป็นของมาตรฐานครับ
นะจ๊ะ กินอาหารทั้งทีก็อยากกินของที่นะจ๊ะวิตามินครบถ้วน
เนื้อพลาสติกเห็นไหมแข็งแรงเป็นของ
เนื้อพลาสติกแข็งแรงคุณลูกค้าอ่ะ
สินค้า
วันนี้เหลือ69 บาทคุณลูกค้าใครจะรับใบนี้มีให้30 ใบ69 บาทชมย้อนหลัง F มาได้มีของพอดูแล้วลูกค้ายังไม่ F อ่ะมีของจาก69 บาทคุณลูกค้าไปดูต่อค่ะอันนี้เป็นทรงยาวนะคะทรงยาวนี่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณลูกค้า69 บาทน้องขาย69 บาท
ถูกต้องครับ
แบบนี้เลยไปต่อนะจ๊ะ อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
โอ้
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ถูกต้องนะฮะ นี่ก็ถนอมอาหารเหมือนกัน
อันนี้ก็ถนอมอาหารเหมือนกัน
อันนี้จะใหญ่หน่อยใส่เนื้อหมูเนื้ออะไรได้
ใหญ่หน่อย หนักเป็นของใหญ่เนาะพี่เนาะ
เนื้อแอลกอฮอล์ถูกต้องครับโอ้นะ
นี่ คุณลูกค้า
อืม
ประโยชน์ที่ชัดที่สุดก็คือ
ไม่ได้แล้วครับ ก็อยู่
หลากหลายเลยนะ
คือคนที่รักสุขภาพนะ
รักสุขภาพนะคุณลูกค้าเก็บผลไม้ก็ได้นะ
คนที่รักสุขภาพนะครับ อืมเก็บได้
เก็บอะไรก็ได้คือบางครั้งเราไม่ค่อยมีเวลาไปตลาดเนาะ
แอป เปิ้ล อืม
เราซื้อไป หนูคนนึงก็เป็นเหมือนกันนะพี่แบบปล่อยของทิ้งอ่ะกินไม่ทันอ่ะแบบ
ใช่ใช่
เราไม่มีเวลากินอย่างเงี้ย
เสียดายอ่ะเนาะมันเน่าในตู้เย็นก็เน่านะ
มันก็ทิ้งก็เน่าสู้เราเสียเวลาเรายอมเสียเงินมาซื้อกล่องดีกว่าเนาะเราจะได้ไม่ต้องทิ้งอาหารแล้วก็เก็บคุณค่าได้ครบถ้วนด้วย
อ่า ใช่ อ่า
นี่ประมาณนี้สำหรับคุณลูกค้าที่แบบ
นี่ ฝาคงทนเนาะ
นี่ฝาคงทนคุณลูกค้านี่ แบบนี้เลย
มีมอกเหมือนกันครับ
มีมอก.รับประกันเหมือนกันคุณลูกค้า
มีมอกนะฮะสินค้าเรามีมอก
อันนี้จะอยู่ที่118ออนนะคะ118ออนค่ะไซส์นี้ค่ะเป็นไซส์ใหญ่นะคุณลูกค้า118ออน ก็ ย้ำว่าปลอดภัยสำหรับการบรรจุอาหารนะคะแล้วก็รับประกัน 100% ว่าอากาศและน้ำไม่มีรั่วซึมออกจากกล่องใบนี้แน่นอน
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
จะพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรก็แล้วแต่คือเป็นระบบล็อกที่แน่นหนาเพราะฉะนั้นเขาถึงช่วย
ล็อก เขาเรียกว่าสูญญากาศ อือฮะ
ถนอมอาหารได้เป็นอย่างดีเนาะ
ใช่
แล้วก็รับประกันเรื่องของความคงทนแล้วก็ย้ำว่าใช้กับไมโครเวฟได้ค่ะ
ลงทุน
นี่ไมโครเวฟก็ทนอยู่ที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสนะคุณลูกค้าอ่ะ
อ่า อุ่นเอาฝาออกด้วย
หรือคุณลูกค้าจะใช้ในส่วนของการเก็บเข้าช่อง freeze ก็ได้
เก็บได้ถนอมอาหาร
ช่อง freeze ก็ได้
อันนี้มีรุ่นมีตะแกรงด้วย
ได้ทั้งทนร้อนทนเย็น freeze ก็ได้คุณลูกค้านี่หนูให้ดูรูปภาพตามนี้เลยไมโครเวฟได้ freezer ได้นะคะนี่
ใช่ครับผม
ก็คือบรรจุอาหารได้แล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดได้ค่ะ นี่อ่ะใบนี้เท่าไหร่พี่
ปกติ109 บาท
ปกติใบนี้ขาย109 บาทคุณลูกค้าย้ำว่าขนาดบรรจุนะคะขนาดบรรจุจะอยู่ที่118ออน118ออน109 บาทวันนี้เหลือเท่าไหร่พี่
ลดให้เลย
ลดให้เลย
85 บาท
85 บาทพอ
สุดๆสุดๆแล้วหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
โอ้โห อันนี้ 118ออน85 บาท85 บาทของมีแค่นี้นะจ๊ะของมีแค่นี้หมดแล้วก็คือหมดเลยจ้ะ85
อ่าของ
บาทจ้า โอเคประมาณนี้เหลืออะไรพี่หม้อแขกเราลดนะ หม้อแขกที่ลดปะไม่ลด หม้อแขกก็มีนะคุณลูกค้าหม้อแขกก็มีนะหม้อแขกสแตนเลสเซต3ชิ้นใช่ไหมพี่ เซต3ชิ้น435 บาทหม้อแขก นี่
เดี๋ยวครับก็เกิด ก็ลาไปด้วยคนเลย
ครบหรือยังพี่ครบทุกไซส์ยังกล่องพลาสติก
เกือบจะครบแล้วนะ
ก็นำเสนอไปครบทุกไซส์แล้วนะคะคุณลูกค้าก็ย้ำว่าอันนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆที่เรา ลดราคาช่วงนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้าโปรโมชั่นนะคะ ก็คือถ้าหมดก็คือจบแล้วไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น
โปรโมชั่นช่วงพิเศษนะ
คุณลูกค้า ช่วงพิเศษนะจ๊ะไม่ได้ขายราคานี้ตลอดนะ คุณลูกค้าย้ำว่า
ใช่
ไม่ได้ขายราคานี้ตลอด เพราะฉะนั้นแต่ละเซตแต่ละแบบน้องมีให้แค่ 30 ชิ้นสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้ในส่วนของโปรโมชั่นแผนกเครื่องครัวนะคะคุณลูกค้าที่ไกลก็คือถ้าอยู่ใกล้สาขาจัดส่งให้ฟรีเนาะลูกค้าสามารถไปรับที่ทวีกิจสาขาต่างจังหวัดได้จัดส่งฟรีหรือคุณลูกค้าที่ไม่อยู่ใกล้ทวีกิจสาขาไหนเลย
ครับ
ก็เรามีบริการขนส่งกับเอกชน คิดค่าขนส่งตามจริงนะคะ โอเคค่ะ
ตามจริง
เราจะลาเลี่ยงพี่
ได้แล้ว
สำหรับวันนี้ไลฟ์สดแผนกเครื่องครัวนะคะพี่เน่ง
จะ รีบไปซักผ้ารีบ
จะรีบไปไหนนะ
ไปตากผ้า
จะรีบไปตากผ้าหรือไปตากตัวเอง
กับตัวเอง เนี่ยบวมตัว
ก็บรรยากาศวันนี้คงไม่มีใครบ่นว่าร้อนเนาะ
ฝนตกนะครับมีคนเดียวครับอุ้ยกิ๊กมา
อากาศดีอากาศดี โอ้ยกิ๊กมา
ครับผมสวัสดีจ้า
ทำไมต้องมองกันตาหวานขนาดนั้นเก็บอาการหน่อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เก็บอาการหน่อย
ดูเบียร์กู
อ่ะพี่เด็กลาเลยค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะ
ครับผม ได้ครับ
แล้วก็คุณลูกค้าที่สนใจยังไง ทักมาทางช่องทาง inbox เลยค่ะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษเครื่องครัวจบแค่นี้นะคะ
ได้
กล่
กล่องไม่ใช่กล่อง
องถนอมอาหาร
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
เย้